สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเปิดประวัติเศรษฐา ทวีสินเจ้าพ่ออสังหาหมื่นล้านสู่นายกรัฐมนตรีคนที่ 30 วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับนายเศรษฐา ทวีสินนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทยโดยนายเศรษฐา ทวีสินมีชื่อเล่นว่านิดเกิดวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2505 เศรษฐาเป็นบุตรคนเดียวของร้อยเอกอำนวยทวีสินกับชดช้อยทวีสินสกุลเดิมจูตระกูลโดยบิดาของเศรษฐาเสียชีวิตตั้งแต่เศรษฐาอายุเพียงแค่ 3 ปีด้านชีวิตส่วนตัวเศรษฐา ทวีสินสมรสกับหมออ้อมแพทย์หญิงภักพิไลทวีสินมีบุตรด้วยกัน 3 คนได้แก่นอบนภัสทวีสินแนบวรัตน์ทวีสินและนุบชนัดดาทวีสินหลังเรียนจบการศึกษาในปี 2529 เศรษฐา ทวีสินกลับมาทำงานที่ประเทศไทยในบริษัท Procter and Gamble บริษัทข้ามชาติขนาดใหญ่ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคที่เคลื่อนไหวเร็วในเวลานั้น P&G เพิ่งย้ายฐานการผลิตเข้ามาในประเทศไทยซึ่งเขาเป็นเจ้าหน้าที่การตลาดคนแรกเมื่อทำงานไปได้ประมาณ 3 ปี P&G เสนอให้เขาทำงานในต่างประเทศโดยระบุว่าเป็นหนทางเดียวที่จะก้าวไปสู่ตำแหน่งสูงสุดในเส้นทางอาชีพด้านเศรษฐาที่เพิ่งกลับจากการใช้ชีวิตในต่างประเทศได้ไม่นานปรารถนาที่จะใช้ชีวิตในเมืองไทยกับครอบครัวจึงตัดสินใจปฏิเสธโอกาสการทำงานดังกล่าวก่อนที่จะไปทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ร่วมกับอภิชาติจูตระกูลผู้ซึ่งเป็นญาติในชื่อบริษัทแสนสำราญจำกัดชื่อเดิมของแสนสิริในปีพ.ศ. 2533 นอกจากตำแหน่งหน้าที่ในบริษัทแสนสิริตั้งแต่ปี 2549 จนถึงปี 2566 เศรษฐาดำรงตำแหน่งกรรมการในกว่า 30 บริษัทเช่นบริษัท Xspring Capital จำกัดมหาชนเดิมชื่อบริษัทหลักทรัพย์ซีมิโก้จำกัดมหาชนบริษัทสิริพัฒน์ทเวลจำกัดบริษัทสิริพัฒน์อีเลฟเว่นจำกัดบริษัทสิริพัฒน์เทนจำกัดบริษัทสิริพัฒน์นายจำกัดเป็นต้นในวันที่ 8 มีนาคม 2566 เศรษฐาได้ทำรายการโอนหุ้นของสิริจำนวน 661 ล้านหุ้นหรือสัดส่วน 4.44% ที่ถืออยู่ทั้งหมดให้กับชนัดดาทวีสินบุตรคนเล็กส่งผลให้เขาไม่ได้ถือหุ้นสิริอีกต่อไปจากที่ก่อนการทำรายการเคยเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่อันดับ 4 ของสิริและได้ขอลาออกจากตำแหน่งประธานอำนวยการและกรรมการผู้จัดการใหญ่รวมทั้งทุกตำแหน่งในฐานะกรรมการบริษัทและกรรมการชุดย่อยของบริษัทได้แก่ประธานกรรมการบริษัทรองประธานกรรมการลงทุนและกรรมการบรรษัทภิบาลและความยั่งยืนโดยมีผลนับตั้งแต่วันที่ 3 เมษายน พ.ศ. 2566 เป็นต้นไปถือเป็นการเปิดฉากเข้าสู่การเมืองอย่างเป็นทางการเศรษฐาเปิดเผยว่าเขาไม่มีความฝันที่จะก้าวเข้าสู่การเมืองมาก่อนแต่สิ่งที่เริ่มจุดประกายให้เขาสนใจการเมืองมากขึ้นคือนับตั้งแต่การรัฐประหาร2 ครั้งที่ผ่านมา ซึ่งเศรษฐาเห็นว่าการยึดอำนาจเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องและรับไม่ได้บวกกับปัญหาสังคมเศรษฐกิจการเมืองที่ทวีความรุนแรงยิ่งขึ้นในช่วง 8-9 ปีหลังมานี้รวมถึงการแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่สะท้อนให้เห็นว่าความเหลื่อมล้ำความไม่เสมอภาคความไม่เท่าเทียมเป็นปัญหาใหญ่ของประเทศไทยเศรษฐาเห็นว่ารัฐบาลปัจจุบันไม่สามารถทำให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีมีความเสมอภาคมีความเท่าเทียมและมีสิทธิเสรีภาพในการเลือกได้ตนจึงตัดสินใจเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของพรรคเพื่อไทยเพราะเชื่อว่าพรรคเพื่อไทยยึดประชาชนเป็นที่ตั้งเดือนพฤศจิกายน 2565 เศรษฐาสมัครเป็นสมาชิกครอบครัวเพื่อไทยและในเดือนมีนาคม 2566 นั่งตำแหน่งประธานที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยให้กับแพทองธารชินวัตรในเดือนเมษายน พ.ศ. 2566 พรรคเพื่อไทยเสนอชื่อของคุณเศรษฐาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพร้อมกับอีก2ท่านได้แก่แพทองธารชินวัตรและชัยเกษมนิติสิริเศรษฐาพูดเสมอว่าผมไม่ได้อยากเป็นนายกรัฐมนตรีเพราะอยากมีตำแหน่งว่าเป็นนายกรัฐมนตรีแห่งราชอาณาจักรไทยแต่ต้องการเป็นนายกรัฐมนตรีที่นำมาซึ่งความเปลี่ยนแปลงขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณค่ะ